สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาไปดู การปักมันแล้วก็การระบบการวางสายน้ำหยดนะคะนี่ก็จะเป็นพันมัน ที่เตรียมไว้ที่จะไปปักนะคะ ก็ จะต้อง แปรด้วยผัน3ก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ยกล่องนะคะ เสร็จแล้วก็ มาวางท่อนะคะ วางท่อ เพราะว่าเราทำ มันนอกฤดูนะคะ เสร็จแล้วเราก็ มาเช็ค ตัวพวกระบบน้ำหยดนะคะ เวลาวางท่อเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ ว่า เขามีชำรุดบ้างหรือเปล่า เพราะว่าเราใช้ซ้ำมันตากแดดอะค่ะ บางทีมันผุมันพังอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะต้องมีซ่อมแต่พอดีทางด้านนี้ค่ะ ไม่ได้ต่อท่อไอสายผ้าเทปเนี่ยนะคะ ก็เลยไม่ต้อง ซ่อม แต่ถ้าไอ้พวกเนี้ยแตกเราก็จะต้อง ซ่อมใหม่ เปลี่ยนใหม่นะคะ ก็ดึงตัวนี้ขึ้นมานะคะ จะมีครีมเราไม่ได้ถือครีมออกมา ดึงเสร็จแล้วก็เอาตัวที่อย่างเช่นสีแดงนู่นนู่นนู่นนะคะ ตัวนู้นตัวนู้นนู่นเห็นป่ะตัวสีแดงอะนะก็คือซ่อมแล้ว ตัวนี้ไม่ได้เสียอะไรเราก็ไม่ได้ซ่อมนะคะ เสร็จแล้วก็พอ วางสายน้ำหยดนะคะ แล้วก็เราก็จะปล่อยน้ำไว้นะคะ ให้ดินเขาจะค่อนข้างแบบ นุ่มๆลงไปหน่อย แล้วเราถึงจะ ปักนะคะ ก็ปัก ยาวไปจากนี่นะคะ ยาวไปนู่นเลยนะคะ การวางสายน้ำหยดก็จะแบ่งเป็น สองช่วงนะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึง เอ้ยหลบก่อน หลบก่อนเดี๋ยว มาต่อนะคะ น้องไปแล้ว เราก็จะวางเป็นสองช่วงนะคะ วางสายไปยาวได้ครึ่งนึง แล้วตรงนู้นตรงนู้นนะคะ ไม่รู้จะเพื่อนๆจะมองเห็นหรือเปล่า ก็วางสายมาอีก แล้วก็สายที่เดินมาก็จะมามัดผูกกลางตรงนี้ การให้น้ำนะคะ ก็ จะให้ก่อนปักนะคะ ให้ก่อนปัก นี่นะคะ สายที่วางเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมัดกึ่งกลางที่บอกว่าจากช่วงนู้นนะคะ จากช่วงนู้นยาวมาถึงตรงนี้ เราก็จะมัดไปครึ่งหนึ่ง ก็จากฝั่งนู้นนะคะ ยาวไปตรงนี้ก็มามัดตรงนี้อีก ที่เห็นนี้ไม่ใช่ของเรานะคะ เราเป็นแค่คนงานค่ะ เดี๋ยวไป ดูตรงอื่นกันต่อค่ะ ก็การวางระบบสายน้ำหยดอะค่ะ ก็ต้องคำนวณแต่ละช่วงอะค่ะว่าแปลงนี้จะต้องให้น้ำช่วงไหน แปลงนู้นจะต้องให้น้ำช่วงไหน แปลงต่อไปให้น้ำช่วงไหนเนี่ยค่ะ ก็ต้องนับวันกำหนดวัน นับเอาอะค่ะ อันนี้ดินมันก็ฉ่ำน้ำแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะมา ทำให้ดูว่าปักกันยังไง สังเกตจากตานะคะ ตาบน นี้นี่มีตาอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ก็ให้ตั้งขึ้น ถ้าสมมุติว่า <laughs> เอาก้านของเขาลงเนี้ยก็ออกเหมือนกันค่ะ แต่รากเขาจะเดินไม่ดี อันนี้ เราก็ยังเป็นมือใหม่อยู่นะคะ ก็ค่อยๆศึกษาและเรียนรู้กันไปนะคะ ผิดบ้างอะไรบ้างก็คอมเมนต์แนะนำกันได้เลยนะคะแล้วเราก็ปักลงไปอย่างนี้เลยค่ะ แต่กิ่งพันธุ์มันนะคะเขาก็จะแช่น้ำยาเร่งรากอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าเราอาจจะแบบอธิบายผิดบ้างอะไรบ้างก็เพื่อนๆก็ แนะนำไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นตาสังเกตอย่างเงี้ยนะคะการปักลงไปงี้ เพราะว่าเราทำปักมันนอกฤดูกาลของฝนนะคะ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ก็จะให้มาดูการต่อท่อนะคะเขาจะใช้เป็นไอ้ท่อพลาสติกอะค่ะ เชื่อมกับ แหวนอีกทีนะคะ แล้วก็พันด้วยผ้าเทปค่ะ ในการต่อเชื่อมต่อระหว่างเส้นเส้นเส้นต่อเส้นอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือชื่อของสายนะคะ สายส่งน้ำนี่คือชื่อว่า Oro PVC Ray For House 2 นิ้ว อ่านออกเสียงพี่แจงก็ขอโทษด้วยนะคะ ภาษาอังกฤษไม่ได้เรื่องจริง อันนี้ก็ให้มาดูการเชื่อมระหว่างสายนะคะ พอดีมันโค้งตรงทางที่จะไว้สำหรับ ขนพวกอะไหล่อย่างเงี้ยค่ะ ต้องเว้นทางไว้ด้วยค่ะ ก็แต่จะมีเจาะน็อตด้วย แล้วก็พัน แหวนก่อนนะคะ แล้วก็พันในผ้าเทปดำอีกทีนะคะ ฝั่งนู้นก็เหมือนกัน ท่อนี้น่าจะประมาณ2 นิ้ว ค่ะ ก็อันนี้เป็นอันที่ปักแล้วนะคะ เดี๋ยวเราให้มาชมหน้าตานายจ้างของเรานะคะ นี่คือหน้าตานายจ้างของเรานะคะ อย่างหล่อค่ะ สัมภาษณ์นายจ้างก่อน วันนี้นายจ้างจะ จ่ายค่าจ้างให้หนูไหมคะเนี่ย ฮัลโหล จ่ายไหมคะ ก็ว่าทำงานคุ้มแรงงานอยู่นะ จะไม่จ่ายเหรอ นี่คือ ผู้ควบคุมงานค่ะนายจ้างของเรา นี่ก็วางสายตามไป ประมาณนี้นะคะ ก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการเชื่อมระหว่างสาย2นิ้วนี่นะคะ กับอันนู้นน่าจะเป็นหน้า5นิ้วนะคะ ลักษณะการ เชื่อมตรงนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่เพื่อพักน้ำนะคะก็เพื่อให้มันมีแรงอัดน้ำส่งเข้าไปในนู้นนะคะ มันจะได้มีกำลังในการส่งน้ำเข้าไปในไร่อะนะคะ ลักษณะการต่อก็เหมือนเดิมค่ะ มีวงแหวน มีผ้าเทปพัน แล้วก็มีเจาะน็อตเชื่อมล็อกเลยอะค่ะ อันนี้ก็เป็นตัว เพิ่ม สปีดน้ำในการส่งเข้าไปในไร่นะคะ ก็ เรา เรียกไม่ถูก <laughs> ว่ารู้แต่ว่ามัน ส่งน้ำไปนะคะ ดูดจากแท้งอีกทีนึง แล้วก็ส่งเข้าไปค่ะ แล้วก็ใช้ตัวเครื่องเนี้ยสูบน้ำส่งเข้าไปในไร่อีกทีนึง ก็เดี๋ยวข้อมูลเดี๋ยวเราจะลองถามนายจ้างเราอีกทีนะคะ ว่าส่งไปไหนยังไง ใช้เครื่องยนต์รู้ว่ามันเป็นโคชินนะคะโคชินแต่รู้สึกว่าจะหลายปีแล้วค่ะ เป็นน้ำมัน เบนซินค่ะ ส่วนรายละเอียดถ้าเพื่อนๆท่านใดรู้ก็ตอบไว้ในคอมเมนต์เลยนะคะ ก็นี่นะคะ จุดสุดท้ายคือสูบน้ำมาแล้วก็ไหลลงมานะคะ แล้วก็ไปยังเครื่องส่งน้ำ สูบเข้าไปในไร่ค่ะ วันนี้ก็ สวัสดีค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดเห็นว่าเล่าหรือว่ามีข้อแนะนำยังไงก็ พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ ลืมค่ะ อันนี้เป็นมันที่ปักไปแล้วเกือบ3 อาทิตย์กว่าๆนะคะ อันนี้จะเป็นมันเลื้อนะคะเขาเรียกพี่ๆเขาบอกว่ามันคือมันเลื้อ อันนี้แล้วอีกอย่างมันเป็นไวรัสต้องจัดการนำมันออกค่ะ เนี่ยค่ะสังเกตดูได้ อย่างเงี้ยก็ต้องเอาออกไว้บัง นี่นะคะ โอ้มาอีกแล้วค่ะนายจ้างของเรา เดี๋ยวนะคะ อันนี้ก็อีกท่านหนึ่งนะคะนายจ้างของเรา เขาก็มาตรวจงานเราตลอดเลยค่ะกำลังจะมาตำหนิว่า โอ้มัวเล่นอะไรอย่างงี้งั้นก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย